สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสาธิตวิธีถอดกรอบป้ายและก็วิธีติดตั้งกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ ในตัวอย่างจะเป็นทะเบียนกันน้ำแบบ handmade นะครับวิธีถอดนะครับผมจะใช้ที่รีดฟิล์มนะครับซึ่งเป็นพลาสติกค่อยๆแซะระหว่างกรอบป้ายและก็แผ่นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเป็นของที่ร้านนะครับระหว่างกรอบป้ายกับแผ่นอลูมิเนียมจะใช้กาว สาม เอ็ม ยึดสี่แถวนะครับจะยึดตามแนวนอนนะครับ เราก็ค่อยๆแซะกาวไปทีละแถวนะครับด้านล่างผมจะใช้มือจับประคองแผ่นป้ายไว้นะครับไม่ให้กันชนรถสั่นนะครับ ค่อยๆแซะกาวจากด้านบนลงมาจนถึงด้านล่างสุดนะครับ กาวที่ผมใช้จะเป็นของ สาม เอ็ม แท้นะครับเป็นเกรดที่สำหรับติดตั้งอุปกรณ์ประดับยนต์นะครับ จะเป็นเนื้อกาวสีเทานะครับ เมื่อเรา เอากรอบออกจากแผ่นอลูมิเนียมเสร็จแล้วนะครับเราก็ขันน็อตเพื่อเอาแผ่นอลูมิเนียมออกนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับสงสัยเข้ามาว่าเราใช้กาว สาม เอ็ม สี่แถวติดจะทำให้ป้ายหล่นหายหรือว่าหลุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ากาว สาม เอ็ม มันแน่นกว่าตัวพลาสติกที่ยึดกับกันชนอีกนะครับอย่างตัวนี้นะครับจะมีพลาสติกสีดำยึดกับกันชนนะครับ ถ้าแผ่นป้ายจะหลุดนะครับพลาสติกสีดำนี้หลุดง่ายกว่าครับแล้วก็จะมีรูน็อตที่เป็นเหล็กยึดกับพลาสติกนะครับตัวนี้ก็ฉีกง่ายกว่ากรอบป้ายนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการติดกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ ของทางร้านนะครับจะมีแผ่นอลูมิเนียมแล้วก็กาวแล้วก็น็อตให้ลูกค้านะครับซึ่งแผ่นอลูมิเนียมก็จะเจาะรูตรงกับรุ่นรถของลูกค้านะครับในกรณีที่ลูกค้าส่งป้ายมาจากต่างจังหวัดส่งป้ายมาให้ทางร้านทำนะครับทางร้านก็จะส่งกลับทั้งกรอบป้ายแผ่นอลูมิเนียมที่ติดกาวแล้วแล้วก็น็อตนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้ามีการถอดป้ายออกนะครับอาจจะเอารถไปทำสีต้องถอดแผ่นป้ายถอดกันชนนะครับทางร้านแนะนำให้เปลี่ยนแผ่นอลูมิเนียมใหม่นะครับ หรือลอกกาวของเก่าออกให้หมดแล้วค่อยแปะกาวเข้าไปใหม่นะครับไม่สามารถที่จะแปะกาว ใหม่ทับรอยกาวเดิมได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่แน่นแล้วก็มีโอกาสที่ป้ายจะหลุดได้นะครับใน กรณีติดป้ายนะครับถ้ายังไม่ชำนาญแนะนำให้เอาแผ่นป้ายมาทาบที่กันชนก่อนนะครับกะระยะไว้ก่อนแล้วค่อยลอกเทปกาวออกนะครับ แล้วก็เวลาติดนะครับ ให้เอียงป้ายเพื่อให้ด้านบนสัมผัสกาวแถวบนสุดเท่านั้นก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเล็งระดับซ้ายขวาแล้วก็สูงต่ำก่อนนะครับเมื่อเราเล็งได้ตรงแล้วเราค่อยกดแผ่นป้ายลงไปนะครับ ก็ค่อยๆไล่กดแผ่นป้ายเพื่อให้แผ่นป้ายสัมผัสกับกาวนะครับ ในการกดนะครับแนะนำให้เอามือประคองแผ่นอลูมิเนียมไว้นะครับไม่งั้นถ้าเรากดแรงกันชนอาจจะยุบลงไปได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ